ป๊าดพี่น้องฮวกอีหยังดอกนี่ บ่ฮู้จัก หลายหลายน้ำกำลังขอน แยกฝั่งกันอยู่ ฝั่งนี้ฮวกอีหยังน้อนี่ โอ้มีฮวกกบนำพี่น้อง ฮู้อย่างเดียวฮวกกบ ตรงนั้นบ่ฮู้จัก เสียดายนะน้ำกำลังขอน ฮวกหยังน้อ หลายหลายฝั่งนู้นก็หลาย กำลังสิตาย ฝนตกดีอยู่แต่น้ำมันบ่อม ฮวกหยังน้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้จักเนาะ